โหมดหกสิบสี่ อี พี สิบหกอีกแล้ว อี พี สิบหกกันแล้วผมจะไปหาภาพดวงจันทร์นู้น กินปลา กินปลาและนกจะขี้ออกเลย ขี้ดิขี้ ไงภาพดวงจันทร์ อ่ะเราเรียก แค่นี้แหละ ก็จะมาทำเพื่อ ฮะโดน ตามหาทาง เดี๋ยวเราจะตามหา มีทางลัดดูหาเกาะลอยฟ้า ตามมา
ไม่เห็นเลย
มาตามหนูมา มีทางลัด การไป
ว่าเกาะลอยฟ้านี่มันอยู่ตรงไหน
โอ้ใช่ มันก็ว่านั้นแหละ ตอนนี้คลิปผมสี่ซับแล้ว
พี่ตามหนูมา
โอเคกำลังตามไป
เจอเกาะเก่า
อะไรเนาะเดียมเนาะ ตาม
ลอยฟ้าเก่าด้วย
แม่ นี่ทางลัดมาใช่ไหม อ๋อทางลัดมาตรงนี้นี่เอง ใช่ไหม ใช่ไหมเนาะดิม ทางลัด ทางลัดมา เกาะเก่าไม่มีขี้ เกาะเก่าไม่มีขี้ ว่าล่องเรือไปดู
เดินทางทางเรืออีกแล้วเรือคิวหนู
มาดิมคิวหนูด้วย
ไม่ตกลงมาจากที่สูง
มาที่มีอันนั้นอยู่ที่มือเหรอ อันนั้นอะ ที่
เนี่ย
ใช่ เอาไปต่อที่อันนั้นและเราจะได้ไปอะไรก็ได้เลยน่ะ น้องดิมเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
แต่ทำไมไม่ไปกดอ่ะ
ไม่ก็หนูต้อง ออกเดินทางทางเรือ
อ๋อเพื่อที่จะไปหาเกาะลอยฟ้า อ่ะสูงเท่านี้น่าจะพอแล้ว ลงไปลงไปลงไปลงอุ้ย มาเกิดวันนี้
จากนั้นก็ลงไปหาเพื่อน จุ่มน้ำ
กล่อง โต๊ะหนึ่งมาเยอะมาไหม อ๋อเดี๋ยวไหนอันนั้นฮะ อันที่อันที่ไปกดที่อันพะอันนั้นแหละมันจะเป็นโอเค เดี๋ยวหนูเก็บของก่อนของเต็ม เก็บขี้โอเคมาทิ้งที่หนู รู้ มาเดียมอันนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคอันนี้แหละ อันนี้แหละมา แล้วก็ตามหนูมา
แล้วก็ไปหาอัลโลด้วยนะจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปชี้ก่อน ใครใครออกวันเนี้ย อ่ะ ตัวเหลือตัวตรงนี้
เดี๋ยวไปหาอะไร
ไปหาอันนั้นไง ที่เราที่ไม่ได้กดอ่ะ ใช่หนูก็รู้แล้ว คุณมอนมันไล่ตีหนู
เดี๋ยว ที่เตะทาง หนูดาเมจให้ ไม่ใช่แบบนั้นที่ตกแล้วหายไปเลย
เฮ้ยนอดิมทุบอันนี้หน่อย และวางอันสีฟ้านอดิมวางอันสีฟ้าหน่อย เพราะอันนี้มันต้องใช้อันสีฟ้า ทุบ แล้วก็นอดิมวางอันสีฟ้า นอดิมวางอันสีฟ้า ของเต็ม ทิ้งนี้ไปก่อน เอา
ได้ของมาเยี่ยมมากเลย
อืม ทำไม่ได้อะ
เดี๋ยวดู อีหอ อูอ เดี๋ยวหนูไปทีลิง อยู่ทีลิง
อันนี้ก็คือนาดิมต้องทิ้งเพชรให้หนู ทิ้ง
ลูกชายครับ มีเรียนไหมครับวันนี้
ไม่ นี่นาดิมต้องทิ้งอันนี้
กินข้าวกันยังครับ
กินแล้วหนูกิน
อืมกินโจ๊ก วันหลังอาบน้ำอย่าให้อย่ามาถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้ตรงนี้นะมันเปียกถูกไหมครับ
ไม่ได้ขังหนู
เนี่ยของเล่นเนี่ยเก็บให้สะอาด เผื่อบางคน
นาดิมโดนตีเพราะนาดิม
บางทีมีคนมาตรวจร้านอะไร
ลืมแลกของในโดน
ตัง
ตอนแรกว่าจะซัก
มาได้หยิบตังค์ให้ป้าหรือเปล่า
นาดิมลืมแลกของ
พวก กดตังค์ไม่ออกแล้วก็ นมครก กดตังค์ไปซื้อนมครก สี่สิบบาท แล้วป้าอยู่ก็นอน
มา ไป ออกทางทางเรือกันและน่าจะมา
แล้วก็ไปไหนบอก
มาเพื่อทดลองแต่มันไม่ได้
ไอ้นั่นอันนึง
เจออีกที่
เดี๋ยว
อะไร
เขาจะได้รู้ว่าของเรามันอร่อย
อีกที่หนึ่งเหรอ
อยู่กับป้านี่กี่บาทแล้วเนี่ยสามสิบบาท
ที่เราเคยไป
ซื้อยาเส้นไม่ห่อ
เคยตก
บอกพี่ รบกวนขยับรถหน่อย คือ เขาบอกอะไรอ๋อก็เห็นขายขนมปังอยู่ร้านขนมปังขวางท้ายรถอยู่ ลูกค้ามาว่าว่างั้น
ขอหนูมีพลังติดไฟ
มองไม่เห็นนี่ ตอนนี้ พี่เจวัฒน์บอกอ้าวทำไมไม่มาดูปูนบ้างล่ะว่าเรียบร้อยดีหรือยังทำไมไม่ลูกค้าทำไมเขาไม่บอกบ้างว่างั้น ว่าปูนเรียบร้อยสะอาดเอี่ยมหรือยังมัน ใช้ได้ไหมผ่านไหม
เขาก็ดูแต่ข้อเสีย
อืม
มนุษย์ มนุษย์เขาก็มองใครก็มองแต่ข้อเสียไม่มี ไม่มองข้อดี ข้อเสีย
เทปูนเก้าร้อยใครทำได้มั่งอ่ะปูนสามคิวอ่ะ
เลยแหละ เลยเลย
เอ๊ะ อะไร
โอ้ เมื่อกี้หนูวางแบบออโต้อะจนมันหล่นหล่นหล่นและหนูอยู่กับที่ได้ ไม่ตายเลยเหรอ
ใช่
พี่ดิว ดูนะ
อะไร
หนูคิดที่ตรงนี้รัวรัวแบบชี้ จนมันไม่ร่วงอ่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้
โอเคไปแล้ว
ไม่เราจะดูเกาะนั้น
เกาะอันนั้นเคยไปแล้วนะ
โอ้เลือดเหลือหนึ่ง
พ่อไปแพ้ว่าไปมาว้าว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  เห็นเห็น
เดี๋ยวมี ลืมไปต้องครับตัวครับพี่ดูปลาฟอง เฮ้ยเจอเกาะนั้นด้วย
เกาะอีกอันนึง ลองขึ้นไป
เกาะเวอร์วังนิดหน่อย
ลองขึ้นไปเผื่อมี เผื่อมีของเพราะมันโคตรเวอร์วังเลย ลองขึ้นไปเผื่อมีของดี
ขึ้นไปไหนอะไรมีของดี
อะไร
ไหนอยู่ตรงไหนบอกว่า
เกม
ไม่มีการบ้านเหรอวันนี้
ในเกม
อืมอ่านคลิปกันอยู่ โทษทีครับตอนเสียงดัง
อยู่
ไม่เป็นไรเพราะเสียงเลยแทะมาคนอื่นไม่ฟังหรอก เกาะ
ป้าขอเป็นเพื่อนด้วยนะป้าจะได้สับตะไคร้ให้ลูก
โอเค
ต้มยำปลาใครจะทุบหัวปลาเอ่ย
ขุดอะ
มา ทุบหัวแบบ แทงเลย แบบแทงปลาไปเลย
หัวโตเลยปลาดู เดี๋ยวป้าไปฉี่ก่อนไปฉี่
มินิโอก็มีสภาพอากาศที่เหมือนชีวิตจริง แต่แค่มันใช้สี่เหลี่ยมและลายเหรอ
ป้าเขาจ้างทำโซ่ เอาขนมปังไปให้เอาไม่เอาซื้อ เฮ้ยอะไรตัง
นี่
ลืมตกลง
ยี่สิบป้าก็เลย
เกาะนี้ไม่มีขี้อะไรเลย
มา
เอา
มีอะไรบ้าง
เลยวางไว้
ไม่มี
มีแร่อะไรบ้าง
ไม่ ยัดอย่างนั้น
ไม่มีสะแหล่
กิน ให้กินอ่ะ
ไม่มีแร่ไทเทเนียมไหม
ไม่
อ่ะไม่มีแต่เห็นแร่นี้อยู่
ไม่ต้องไปก็ ปกติไปเขาก็ไม่เคยคิด
นี่ระดับ
ซื้อถ้าเขารู้ว่าส่วนใหญ่
อืม อ๋อ มันเอามาซ้อนกันได้เหรอ
บาทถ้าซื้อไปให้คนอื่นเขาก็เก็บเต็มๆสามสิบบาทอย่างนี้
อ๋อ รู้ไหมไอตัวนั้นน่ะมันตีทะลุเกาะ
เมื่อเช้าเปิดกระจก
วาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ดีนะเปิดประตูไว้อะ เพราะว่าหมา
เฮ้ย
ตั้งแต่ มันมาเยี่ยวใส่หน้าร้านเธอ เยี่ยวใส่ป้ายเธอ มันมองไปมันเอาเครื่องมือคว้างมา
เออ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
สงสัยถ้าว่าปิดประตูไว้กระจกแตก
อะไรอ่ะ
เพราะไอ้นั่นเหลือ
อะไรอ่ะป๊า
แค่คืบนึงไง
ป๊าป๊าอะไรอ่ะ
สุนัขลูกมันมาฉี่ใส่ไอ้ป้ายหมามะ มาจากไหนไม่รู้ยกขาฉี่ใส่ป้ายเลยป้าเห็นว่าดีป้าเลยริวมา ดีไม่เป็นฉมวกถ้าฉมวกปักหัวน่าจะตาย
ทำไล่มันก็เถอะ
ไล่อะไรมันจังหวะเนี่ยไปพอดีแล้วจับอยู่พอดีไงแล้วจับฉมวกเรียบร้อยหมาตอนนั้นอ่ะ
ทำกรรมทุกวันนี้
ก็ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจ
โอ้แต่ว่าสัญชาตญาณมันพาไปไงแล้วแม่นโดนหัวก็ดีเลย
นี่
ดีว่าเหล็กกันเบาไง
สัญชาตญาณ
ดูในเครื่องนะดิมไอไก่ล่อนที่หนูอ่ะมันตกอ่ะ
อืมอืม
อยู่ดีๆมีคนมาเยี่ยวใส่กระจกของเธอเนี่ยมันยืนฉี่เมามาเธอจะทำยังไง อ่ะ
เจอไม้ที่หัวเลยนะ
ดีหัว
ถ้าเป็นคนก็จะพูดเฉยๆ
นั่นแหละ
ถ้าถ้าเป็น หมาก็พูดกับมันมันได้รู้เรื่องหรือไม่รู้จะไล่มันก็ไม่ คนมันจับอยู่ มันสัญชาตญาณในพรานเนี่ย
อะไรเกาะนั้นที่หนูไปไม่มีอะไรเลย
เออเหมือนฝุ่นจะเข้าตาเนี่ย
ไม่เชื่อ
ทำไมกระพริบหลับตา เอ้า ลูกเมียเมียข้างซ้ายผัวขับรถอยู่ รักเมียมาก
ไม่มีขี้เลยนะ
แต่ช่วง สัญชาตญาณมันเอาตัวรอดทุกคน
อะไรมันไม่มีขี้จริง
เมียทำไมต้องเจ็บ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
หัวคนขับไม่เป็นไร
ไอ้ว่าตุ๊ดตุ๊ด
คนคนนั้นก็ เขาเรียกอะไร
มาดิม
มี
เมียขาหักกระชากเลยเขาก็อุ้มทุกวัน
มีของดีด้วย
อุ้มลงรถอุ้มขึ้นรถไม่ยอมทิ้งเมียคนนั้นเลย
รู้สึกผิดไงฉันรู้ว่าฉัน ไปทางโรงเรียน
มันเป็นสัญชาตญาณฝุ่นเข้าตา
ถ้าเราฝึกมาให้เด็ก
เสี้ยววินาทีช่วงกระพริบตาเนี่ย
เออถ้าซักเสร็จซักเสร็จแล้วแช่เขาบอกแช่
ไม่มีขี้จริง
ปลาช่อนเธอทำอะไรกินทอด
เรายังไม่มีคนทุบหัวเลย
น้องดิม น้องดิมไม่เชื่อเหรอ
แต่ย้ายมาแล้ว
ไม่ทุบ
ไม่มีขี้จริงปะ
เราจะไม่ฆ่าสัตว์ ไปดิ เอาสากกระเบือทุบปุ้งอ่ะ
เนี่ยแหละบาปแล้วคนสั่ง คนสั่งบาปกว่าคนทำอ๋อนี่เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าคน
อยากกินต้มยำปลาเป็นอยู่ทำไงอ่ะ
อ้าวคนสองคน
ก็มันไม่ตายวะเมื่อคืนน่ะเอา
คน
ขนาดเอามีด มันหลุดออกนะปลากำมีดปลาฟันนะถ้าปลามันไวหน่อยมันก็จะโดนหัวขาดครึ่งพอดี แต่ปลามันช้าไงก็เลยเฉียวแค่เนี้ยเนี่ย แค่ตรงเนี้ยหายไปนิดเดียวแล้วปลามันไม่ยอมดิ้นเลย
อ่ะ บอกแล้วมันไม่มีขี้
ถ้าดิ้นอีกก็ตายตายตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มาเป็น จากตอนนี้หรอก
แม่หลงคนสองคนคนหนึ่ง ฆ่าปลาทุกวันแต่ไม่
โอ้ คิดไม่พอก่อน
เพราะอะไร